สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ คุณแม่อาจารย์ครับ วันนี้พาพี่น้องมาพ้อกับช่องโลกของเผิ่ง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ามาสู่ความม่วนความซื่น พ้อกับผมสุภาพบุรุษหุ่นทรมานใจเจ้าของ <laughs> บ่แม่นทรมานใจผู้อื่น หุ่นทรมานใจเจ้าของ ช่องโลกของเผิ่งมื้อนี้นำมาพ้อครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็นศิลปินสมัยพู้นรุ่นหลายปีมาแล้ว ก่อนอื่นขออนุญาตถามคุณแม่ชื่อหยังเนาะครับ
อันทอง บูนาวันค่ะ แม่วาสนา
แม่วาสนา
พรประสิทธิ์ พรประสิทธิ์
โอ้
สายา
โอ้
สายาว่าในลำนั่นน่ะ
ขออนุญาตติดไมค์ได้แม่เด้อ จ้ะ ครับ ครับ อันบ้านหยังก็คือแม่นี่
บ้านโคกม่วงชุมค่ะ
โคกม่วงชุม
จ้ะ
มันเป็นตำบลหยังแม่
ตำบลโนนเมืองค่ะ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู
โอ้ หนองบัวลำภู
จ้ะ
คุณแม่ อันตอนนี้ประทานโทษจักปีแล้วครับ
63 ปี 64 ย่างค่ะ
ยังแข็งแรง พี่น้อง เสียงใหญ่ <laughs> ใหญ่ เสียงเป็นตาย้าน ตาย้าน
เสียงเป็นตาย้าน
เสียงเป็นตาย้าน
<laughs> เสียงบ่ดีดอกค่ะ เสียงบ่ดีคือเก่า เพราะว่าเฒ่าแล้ว
แต่ก่อนคุณแม่อันลำตั้งแต่อายุจักปีครับ
อายุ 14 ปีค่ะ 13 14 ปีนี่ย่างเข้าวงการหมอลำไปนำอ้าย อ้ายเป็นพระเอกเลยได้ไปนำ
โอ้ อยู่คณะใดแม่เนี่ยแม่
อยู่คณะสามัคคีบ้านโวงนะ
โอ้ สามัคคี
เออ พ่อใหญ่ไอ้ศรี พ่อใหญ่ที่นั่นน่ะเป็นหัวหน้าค่ะ เริ่มแรกที่เพิ่นสอนลำ
วันนี้สุดท้ายได้ไปอยู่คณะใดแม่
เทพประสิทธิ์ศิลป์ค่ะ
เทพประสิทธิ์ศิลป์
จ้ะ
ไปอยู่ที่แรกนี่ค่าตัวหลายปานใดแม่
โอ้ย ค่าตัวน่ะบ่มีหลาย พอร้อยบ่ บ่พอร้อยเด้ บัดสิออกจั่งใด 150 บาท
แต่ก่อนนี่มันเป็นไฟฟ้าบ่แม่น หรือเป็นเครื่องปั่นไฟ
เป็นเครื่องปั่นนั่นเนาะ เบิ่งทรงมา
เครื่องกระตึบเนาะ เพิ่นเอิ้นแต่ก่อนเนาะ
จ้ะ
มันมีกลองชุดบ่
เพราะว่ามันเป็นฮ้านนั่นไม้พร้าวอยู่แหม
โอ้ย มันเอาไม้พร้าว
ต้นพร้าวเฮ็ดเสาจังซี้นะ
ลำสอดแจ้งคือกันนะติ
ค่ะ
อันลำเรื่องหยังแม่ อันตอนแม่อยู่
ลำเรื่องอัน ข้าทุกข์บ่ฮอนมีค่ะ
โอ้ ข้าทุกข์บ่ฮอนมี
จ้ะ
วันนี้ก็เลยไปอยู่นำคณะเทพประสิทธิ์ศิลป์
จ้ะ
อันนี้เพิ่นสิลำเรื่องอีหยังเนาะ ผมเคยได้ฟังอยู่ นี่ว่ามีขุนชูชัย ขุนหยังเพิ่นว่านี่
จ้ะ
เรื่อง
พอแม่ได้ไปอยู่หม่องช่วงอันไอ้ข้าทุกข์บ่ฮอนมีล่ะ แล้วก็ดังขึ้นมาเลยนะ
ดังเลยแม่นบ่
ดังค่ะ
สมัยนั้น
ข้าทุกข์บ่ฮอนมีสมัยนั้น
ใครเป็นพระเอก
พ่อใหญ่สมานค่ะ สมานบ้านนั่นล่ะ บ้านหัวหน้า บ้านหัวหน้าน่ะนะ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าล่ะ เพราะเพิ่นสอนให้นะ เจ้าของก็เป็นเด็กน้อยจังซี้นะ
คุณแม่ก็เป็นนางเอกเลยบ่ครับช่วง
เพิ่นเอาไปเป็นนางเอกเลยค่ะ เพิ่นเอาไปฝึกเลย
อ๋อ ฝึกเป็นนางเอกเลยตัวนี้
แต่ก่อนเนี่ยบ่ได้เป็นนางเอก เพราะว่าเฮาเต้นเฮาหยังไปนำอ้ายซื่อ ครับ ไปลำ แต่ว่าเพิ่นก็จับไปลำเป็นลูกเป็นทาสีหยังซี้นะค่ะ
แต่ว่าแม่ยังจำได้อยู่แม่นบ่ครับ กลอนลำซุมื้อ
กลอนลำบ่ ไอ้ พ่อเยี่ยมเนี่ย เทพประสิทธิ์ศิลป์เนี่ย จำบ่ค่อยได้ปานใด
ที่แม่จำได้นี่คือจำกลอนของอันคณะอัน
อันที่จำได้นี่คือพี่อ้าย อาจารย์สุเมธเพิ่นเขียนให้นะ ที่ออกมาแล้วเพิ่นได้เขียนประวัติเรื่องว่าไปอยู่นำเทพประสิทธิ์ศิลป์เป็นจั่งใด ออกมาแล้วจั่งซี้นะ
อ๋อ ลำเล่า
เพิ่นก็ได้เล่าประวัติไปลำกลอนนี่นะ อ๋อ แต่ว่าลำอันเรื่องอันคาตุบ่หอนมีมันสิจื่อได้ตอนบางตอนน่ะนะครับ เพราะว่ามันมันกระโดนนะ
ครับ แต่ก่อนมันมีเต้ยบ่แม่แต่ก่อน
มีเต้ยคือกันล่ะ แต่ว่าแม่เต้ยบ่ได้ แม่บ่เต้ย
แม่บ่เต้ย ลำก็ย่างเข้า
ลำแล้วเฮาก็มีกลอนเดินกลอนหยังธรรมดา แล้วก็เข้าคือเก่า แต่ว่าแม่บ่เก่งอะนะทางนั้นน่ะ โอ้ ทั้งเต้ยทั้งหยังนี่นะ ทั้งร้องเพลงอีหยังซี้นะ
สิถนัดไปทางอันเรื่องอัน จ้า ลำซอยขอนแก่นเท่านั้นแหม
แต่ว่า จ้า แต่ว่าไปลำอันเทิดพระเกียรติเพิ่นนั่น พระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาเนาะ สมัยนั้นเพิ่นสิจัดหมอลำไปหลายนะ
ครับ
แต่แม่ก็ได้เข้าอันพ่อใหญ่เทพประสิทธิ์เพิ่นก็ได้เข้าอันนำหมู่นะ เข้าไปคิวนำหมู่
โอ้ เข้าอัน
ก็ได้ใบประกาศอย่างดีพุ้นละ เพิ่นให้ใบประกาศ
คุณแม่เซาตั้งแต่อายุจักปีครับ
อายุ 19 ปีค่ะ
เซาลำเลยบ่
จ้ะ เซาลำเลย บ่ได้ไปจักเทื่อ
เสียดายเนาะ คันแม่นซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ 30 เจ้ายังลำ
จ้า จ้า แม่น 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 มันในบ้านมันอยู่กันดาร บ้านแม่มันต้องข้ามน้ำไป
โอ้
แต่สมัยนั้นทางรถก็บ่มี อิหยังก็บ่มีนะ เพราะว่ามันเป็นคือทางเกวียนแหม
ผมเฮ็ดช่องยูทูบก็แม่
โอ้
ช่องโลกของเผิ่ง
จ้า
อันให้พี่ให้น้องเบิ่งครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ ลำหาหมอลำเก่าว่าเพิ่นอยู่จั่งใดแล้วก็เพิ่น
ตายไปติ
ครับ <laughs> ผู้ใดยังแน่
ผู้ใดยังแน่ ผู้ใดตายแน่ติ
มันมีอยู่ในแม่ บางคนบอกนำไปเบิ่งเด้อ เพิ่นอยู่บ้านนั้นว่าซั่น
โอ้
นำไปฮอดแล้วว่า
เพิ่นก็บอกมาติ
ครับ เพิ่นบอกมา อันเพิ่นบอกว่าไปเบิ่งบ้านนั้นเด้อ อันศิลปินอยู่หั่นน่ะ ผมไปฮอด ผมขอโทษครับคุณแม่ อันศิลปินผู้นั้นเพิ่นอยู่บ้านบ่ เฮ้ย เพิ่นตายแล้วตั๊ว <laughs> นำไปติล่ะว่าซั่นว่า
ก็เป็นจั่งซั่นล่ะ
โอ้
อันนี้ยังบ่ตายเนาะ บุญหลายเนาะนำพ่ออยู่เนาะ
ครับ บุญหลาย ครับ ขอบพระคุณคุณแม่
จ้า จ้า จ้า
ครับ จ้า ที่ให้ลูกให้หลานที่ตายลูกให้หลานลง
จ้า
รับลงช่องให้พี่ให้น้องได้ฟัง
จ้า
บางคนก็สิฮู้จักกัน
จ้า
ในช่องของผมเนี่ย เพราะว่าข่าวหากัน
โอ้ พวกหมอลำนำกัน ข่าวหากัน
ข่าวหากันว่าอัน
จ้า
มื้อนี้อัน โลกของเผิ่งนี่สิไปสอบผู้ใดแน่
โอ้
สิไปค้นคว้าผู้ใดแน่
จ้า
ไปเม็ดเพชรอยู่ในภูนั่น
เออ
เพชรอยู่ในบ้านนั่นบ้านนี้
แล่นรถหาติ แล่นรถหา
ครับ ขี่รถ
โอ้ จ้า จ้า
ลองมันเนาะแม่จักก่อนเนาะ
จ้า จ้า กลอนลำอันที่อาจารย์สุเมธเพิ่นเขียนให้ล่ะ ประวัตินี่ล่ะ ประวัติเรื่องคาตุบ่หอนมีนี่ล่ะ โอ้ย ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอาแล้วเนาะ เพราะว่าเสียงบ่ดีเนาะ <laughs> เฉลยกลอนสุนทรจำ มาฟังบทนิทานลำสิพาจำ ปานรถด่วน แฟนแฟนเก่ายังถามทวนหวนความหลังครั้งก่อนกี้ เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใด วาสนาพรประสิทธิ์หันกลับมารับใช้พี่น้องใหม่เชียร์หนุน ขอขอบคุณผู้มีใจถามถึงผู้เบิ่งเฮียมบะลำลอง อดีตของได้รองแชมป์กลุ่มประชาสัมพันธ์ สมัยนั้นเมืองขอนแก่น โอ้ยน้อแม่โลดพาวิ่งพาแล่นไปแสดงให้ทุกคืนในพื้นภาคอีสาน เสียงกังวานพอใจได้ ไผกะซาว่าลำดี สมมุติตัวเป็นบัวสีได้ฮักกันกับคนใส่ มันผ่านไปหลายปีแล้ว เสียงแซวๆ ยังก้องอยู่ คำติชมจากพวกหมู่ ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้อง ก็ยังก้องเข้าใส่หู แฟนก็ไม่โปรดรับรู้ รู้ตนแน่กระแสเสียง ฝากสำเนียงเป็นเสียงแทนไว้กล่อมแฟนเวลาง่วง แฟนทั้งปวงอย่ายามยิ้ม มาลองซิมอีกครั้งใหม่ วาสนายังฝันใฝ่ไปบ่ดีนี้บ่หม่มอารมณ์อ่อนออดผู้ฟัง เป็นพลังส่งอยู่สู่ซอยให้ลอยหน วิทยุชุมชนเป็นสื่อสายขยายคลื่น อดสาฝืนฟังเอาบันมาเชียร์กันในดังโด โอ้ยน้อแม่วาสนาบ่เคยองค์ยินดีเป็นเพื่อนเว้าคุยด้วยบัดป่วยใจ เอาละหยุดพักไว้อีกตอนใหม่ค่อยเจอกัน อภิวันทนานบ สิไหวลงแต่เพียงนี้ มีเท่านี้ล่ะ
ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ขอบคุณหลาย ยังคงเป็นศิลปะ ยังคงเป็น
เสียงบ่ดีคือเก่าดอก
เสียงใหญ่เสียงห้าวแม่ครับ แม่นซุมื้อนี่ อู้ย ดีคักเนาะ ลำใส่เครื่องเสียงดีๆ เนาะแม่เนาะ
ลำใส่แต่อาจารย์จันร่อนเพิ่นล่ะ เพิ่นมาบีบขึ้นก็ยาวให้ลาวโลด
<laughs>
แต่ว่าเรียกงานไปเด้ เพราะว่าหลานหลาย
โอ้ ยากนำหลาน
จ้า
มีเรียกงาน อู่เนาะแม่เนาะ
มันมีอู่มีหยัง
สายเปย์ตัวนี้
จ้า แต่สมัยนั้น สมัยนั้นก็ไปนำลาวดูอยู่ ลาวไปงานใด แต่ว่าบ้านนี้ บ้านเมืองชุมนี่ เคยจ้างลาวมาประจำนะ อาจารย์จันร่อนน่ะนะ จะได้ไปสู่งานเลยนะ
บัดนี้จ้างลาวมาก็สิได้ผมมาดีดพิณให้พร้อม
โอ้ ดีเนาะ ดีเนาะ ครับ มันมาดว่าหั่นก็งานแม่สุบินเด้เนาะ อาจารย์สุนทร
บัดนี้คุณแม่ ซุมื้อนี้กับแต่ก่อนมันต่างกันหม่องใด ในมุมมองของคุณแม่ หมายถึงว่าการร้องการ
เดี๋ยวนี้ต่างกันว่ามันมียูทูบอีหยังจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าลำในไลน์ในหยังจั่งซี้น่ะ มันก็สิมี มันดีกว่าแต่กี้นะ แต่กี้มันสิบ่ดีนะ มันสมัยเก่า มันบ่มีหยังสื่อสาร คนบ่ฮู้ คันผู้ใดจ้างเพิ่นไปเบิ่งก็จั่งเห็น ได้เว้าหาจั่งซี้นะ
ซุมื้อนี้ลำแล้วก็เอาไว้ใน
จ้า สมัยแม่ลำอยู่ แต่สมัยดังอยู่นั่น รอนี่เพิ่นก็มาจ้างเบิดละ บ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นมาจ้างอะนะ ก็เห็นเบิด ไปเบิ่งด้วยตนเอง สมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าลำลงไลน์ลงหยังเนาะ
คือจั่งผม
ลงช่อง จ้า จ้า
ผู้ลางคนก็อาจสิบ่ฮู้จัก บ่เคยเห็นแม่ แต่ว่า
จ้า
เอามาลงช่องแล้ว อุ้ย
เพิ่นบ่เคย
รุ่นเก่าๆ จ้า คุณแม่อาจสิเห็นมีหมู่มีพวกเข้ามา มาถามไถ่กันอยู่ใน
จ้า ผู้ยังเนาะ ผู้ยัง ครับ ผู้บ่ทันตายเนาะ
ผู้บ่ทัน <laughs> ผู้บ่ทันฟ้าว
ผู้ทันได้ไปแม่นบ่ ผู้ทันไป
ขอบพระคุณ
อันพวก หลายๆ คุณแม่ จ้า พวกไปพร้อมกันกับพวกเอื้อยอัน เอื้อยเหลี่ยมบ้านอัน บ้านหัวบานนาแพง
โอ้
ย่างก้าวเขาไปหา อันพ่ออันเทพประสิทธิ์นี่ พร้อมกันค่ะ
เทพประสิทธิ์ศิลป์
จ้า ของพ่อใหญ่เยี่ยม
ครับ บ้าน
ของพ่อเยี่ยม
บ้านอัน บ้านหยังคุณแม่ บ้าน ทั้งบ้าน
บ้านอัน บ้านหัวนา
บ้านหัวนา
จ้า คิดฮอด คิดฮอดเพิ่น แต่ว่าบ่ได้ไปจักเทื่อ
นี่ล่ะบ้านเพิ่นก็
จ้า เห็น จ้า ให้เราเห็นแน่เนาะ
ครับผม
เออ เออ เออ
ขอบคุณคุณแม่นะ
จ้า จ้า จ้า
กายสำบาย
คิดฮอด จ้า จ้า
สุขภาพแข็งแรง
จ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ สาธุเด้อ จ้า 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 เบิดทุกผู้ทุกคนล่ะ
ครับ
คิดฮอดทุกคน ทุกคนคิดฮอดพ่อใหญ่เยี่ยมแม่เหรียญเด้อ สาธุเด้อ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเข้าไปกดแชร์
จ้า
กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับพี่น้อง
แม่น
ในเพจกะโลกของเผิ่ง ติ๊กต็อกกะโลกของเผิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้นำหาศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
จ้า คันไปเบิ่งหลายๆ ก็สิลำให้ใหม่ฟังแล้วเนาะ แม่นบ่ <laughs> ให้ไปเบิ่งหลายๆ